มะกอกฝรั่งค่ะเพื่อนๆของฝากจาก คุณป้าเพื่อนบ้านใจดีนะคะ เขาเอามะกอกฝรั่งมาฝาก ลูกเบลเลอร์เลยดูสิคะ ใหญ่มาก ที่บ้านเคียก็เคยปลูกแต่ว่ามันไม่ใช่ลูกใหญ่แบบนี้ อันนี้มันพันธุ์ใหญ่มากเลยอะ ที่บ้านเคียปลูกนะมันเป็นลูกแบบนี้แหละแต่ว่ามันเป็นลูกเล็ก แล้วพวงหนึ่งมันจะมี20-30ลูกมันพวงมันลูกเล็กอะ อันนี้มันลูกใหญ่อะมันพันธุ์เกษตรแล้วไงก็ไม่รู้ เนี่ย คุณป้าใจดีเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็มาฝาก เมื่อเช้า <laughs> กำลังตุ๋นไอ จับฉ่ายอยู่หลังบ้านเขาเรียกเขานึกว่าใคร อ๋อ บ้านคนหล่อนี่เอง บ้านคนหล่อเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ ลูกชายเขาหล่อเขาหล่อมาก เนี่ยค่ะเขาเอามาฝาก มะกอกน้ำ เอ้ยมะกอกฝรั่ง อันนี้เคียก็เลย แบบโอ้โหน้ำลายสอขึ้นมาเลย ก็เอามาทำกะปิ พริกเกลือ เนี่ยกะปิ เกลือพริกป่น แล้วก็น้ำตาล ใส่แล้วก็เคล้ากัน รสชาติที่เราต้องการน่ะ เขาเรียกว่าพริกเกลือพริกเกลือกะปิ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินกับไอ้มะกอกฝรั่ง <coughs> เนี่ยเดี๋ยวเคียจะชิมดูสิ ว่าแซ่บบ่ นี่ชิมก่อน พอเขาเอามาให้แล้วน้ำลายสอเลยอ่ะรีบมาทำพริกเกลือเลย อือหือ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆหอม ไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวหวานกรอบอร่อย หอมแบบ หอมมะกอกนะหอมมะกอกฝรั่งอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ชวนเพื่อนๆมากินกัน มะกอกฝรั่ง พริกเกลือกะปิ